สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ หนูหริ่งก็สบายดีค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เมื่อเช้าไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็กลับมาก็มีงานที่บ้านค่ะ วันนี้จะทำสวนนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปทำสวน หนูหริ่งจะไปทำข้าวผัดกินก่อนนะคะ ตอนนี้หิว แต่ว่าก่อนที่จะไปทำข้าวผัดนะคะ จะมาเก็บผักในสวนก่อนนะคะ จะเก็บพริกไปทำพริกน้ำปลาก่อนค่ะ แล้วก็เก็บมะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ไปเก็บผักกันเลยค่ะ สวนตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรกๆนะคะ ก็เนี่ยอาศัยวันหยุดเนี่ยจัดการ ทำสวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเก็บพริกก่อน เอาไปทำ พริกน้ำปลานะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องทำเยอะ เอาแค่นี้พอ กินครั้งเดียวสดๆ ไม่ต้องเก็บค่ะ ถ้าจะกินใหม่ก็ค่อยมาเก็บใหม่ ข้างหลังนี่พริกเริ่มแดงเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกิน ข้าวก่อนเราจะมาเก็บพริกค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ หนูหริ่งจะใช้วิธีการเอากรรไกรตัดเอานะคะ จะไม่ถอนนะคะ อะโวคาโดกำลังเป็นดอกนะคะ โอ้ยกำลังแดงเลย ผักสลัดอันนี้ก็ หว่านเมล็ดลงหนามาก โอเคมะเขือเทศ กำลังแดงเลย 3 ลูกพอแล้ว แก้วมังกรก็กำลังแตก แล้วนี่นะคะ ขนุน <laughs> ภูมิใจนำเสนออีกแล้วขนุน ลิ้นจี่กำลังเป็นดอกเลยค่ะ ลิ้นจี่ จะเห็นได้ว่ามีผักผลไม้อะไรเหมือนเมืองไทยนะคะ เพราะหนูหริ่งอยู่รัฐควีนสแลนด์นะคะ รัฐควีนสแลนด์นี่จะปลูกอะไรได้แบบเหมือนบ้านเราเลยนะคะ อากาศจะคล้ายๆบ้านเรานะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นมะนาว อันนี้เป็นมะนาวเลมอนนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นมะนาวเขียวนะคะ เป็นมะนาวลามนะคะ เดี๋ยวหนูหริ่งจะไปเก็บสักลูกหนึ่งเอามา กินกับข้าวผัดแล้วทำพริกน้ำปลานะคะ นี่ลูกนี้จ้องไว้แล้ว โอ้ยขอโทษค่ะ สั่นนิดนึง นี่มะนาวเรา เดี๋ยวไปทำข้าวผัดกันเลยค่ะ ทอดไข่ดาวก่อนเลยค่ะ ขาดไม่ได้ต้องมีไข่ดาวด้วย โอเคค่ะ มาลงมือทำข้าวผัดกันเลย ใส่กระเทียมลงไป ข้าวผัดร้านอาหารตามสั่งนะคะ อยากกินก็ต้องทำเอง ไข่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ข้าวเลยค่ะ หนูหริ่งทำเยอะนิดนึงวันนี้เพราะว่า ทำให้กินเย็นทีเดียวเลย ไม่ต้องทำ ตอนเย็นไม่ต้องทำอาหารเลย นี่ค่ะปรุงรสเลย ปรุงรสหมูนิดนึง เดี๋ยวไม่อร่อย หอมใหญ่ลงไปก่อนเลย คะน้ากระโดด เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดนิดนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด ร้านอาหารตามสั่งออสเตรเลีย <laughs> อยากกินต้องทำเองนี่เลยค่ะพริกน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยไข่ดาวมีมะนาวด้วยต้นหอมมาจากสวนไปกินกันเลยหิวแล้ว มากินข้าวกันค่ะทุกคนอันนี้ก็ ข้าวผัด นี่เลยอาหารตามสั่งมะนาวต้นหอมของในสวนพริกน้ำปลานะคะก็จะมีแค่พริกจากสวนนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาบีบมะนาวแล้วก็ หนูหริ่งใส่กระเทียมไปด้วยนะคะแล้วก็สังเกตว่าหนูหริ่งจะเก็บมาแต่พริกสีเขียวนะเพราะว่ามันไม่เผ็ดมากแล้วมันกินง่ายนะถ้าเป็นพริกสีแดงมันจะเผ็ดนะคะ <laughs> แล้วมันจะกินยากนิดนึงกินข้าวกันเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ไปทำสวนกันต่อค่ะ เนี่ยอาหารตามสั่งเลยนะคะอาหารตามสั่งบ้านเราเลย ต้นหอมด้วย
บีบมะนาวก่อนสิยังไม่ได้บีบมะนาวเลย พริกน้ำปลานะคะ บอกว่าอร่อยมาก ทำเองก็อร่อยเองเนาะ ไข่ดาวด้วยนะคะ เขือเทศก็จากสวนไม่มีสารพิษไม่ได้ฉีดยาเลย
โอ้ยอิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องเตือนสติตัวเองว่า อย่าเอาก้นลงไปบนโซฟาเด็ดขาด เพราะมิฉะนั้น เราจะไม่ได้อะไรเลยทั้งวัน จะไม่ได้งานได้การอะไรเลย เสร็จแล้วจ้าเก็บพริก เสร็จแล้ว คือทุกคนคะ จริงๆงานในสวนมันก็มีอีกเยอะนะ ที่หนูหลิ่งต้องทำนะคะ แต่ทำไมเรามาถึงมันนึกอยากกินกาแฟเย็นตอนเที่ยงกว่าๆไปทำกาแฟเย็นกินกันดีกว่า เปลี่ยนใจแล้วไม่ทำแล้วสวน แล้วก็ใส่นมข้นหวานนะคะ แค่นี้พอ จริงๆแล้วอ่ะมันต้องใส่นมที่หนูหลิ่งทำกินอ่ะหนูหลิ่งใส่นมคาร์เนชั่นด้วยใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีนะคะ นมคาร์เนชั่นหนูหลิ่งไม่มี ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ ใส่เท่าที่เรามีนะคะ ใส่นมอันนี้แทนนะคะ เพราะว่านมคาร์เนชั่นเราไม่มีเนาะ แค่นี้พอ อ่ะชิมดูก่อนดิ ก่อนที่จะใส่ในน้ำแข็ง อร่อย โอเคค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ลงไปในน้ำแข็งแบบนี้ จริงๆหนูหลิ่งใส่น้ำเยอะไปหน่อยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร โอ้ย พอดี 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 แล้วก็จะใส่ เห็นไหม ครีมตัวนี้ วิปครีม โอ้โห อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ ไปเลย โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ เพื่อให้มันสวยงาม เหมือนกับที่เราไปกินที่ร้าน เราก็จะใส่ ผงไมโล โอ้ยขำตัวเอง ผงไมโลลงไป โอ้โห แหม่ เอ้า ร่วง เอ้ย ขำตัวเอง โอเคค่ะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องทำสวนใช่ไหม ไงเรามาตกลงที่กาแฟเย็นได้ <laughs> น่ากินมาก ทำเองกินเองก็น่ากินอยู่คนเดียวอ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ หนูหลิ่งก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูหลิ่งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ คนไทยคนหนึ่งที่อยู่ออสเตรเลีย นะคะ ก็วันๆหนึ่งก็ทำอะไรบ้างนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ขอบคุณนะคะที่ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูหลิ่งจะไปกินกาแฟเย็นก่อนหลังจากนี้ก็ จะดูอีกทีนึงว่าจะทำอะไร เตือนสติตัวเองไว้อย่าเอาก้นลงบนโซฟา แต่ว่าเอาก้นลงบน เปลแบบนี้ก็ไม่แตกต่างจากโซฟาเท่าไหร่นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเราก็ เอาครีมลงไปอย่างเงี้ย มันจะมีความอร่อยจากครีมด้วย ทำเองอร่อยเอง ไม่มีใครกินด้วยก็กินอยู่คนเดียว ก็อร่อยอยู่คนเดียว